หายใจเข้า หายใจออก ครั้งหนึ่ง เอียงคอ สามสี่ สามสี่ เจ็ดแปดสองสอง สามสอง สี่สอง หัวไหล่ค่ะ หนึ่งสองสามหนึ่งสอง คู่ สองสอง คู่ สามสอง สี่สอง บัวตูมบัวบานค่ะหนึ่งสองสาม สามสี่ เจ็ดแปดสองสอง สี่สอง กระทบไม้ค่ะ หนึ่งสองสามไป สามสี่ เจ็ดแปด สามสี่ไปช้าๆแล้วกลับ สามสอง สี่สอง ลู่ลมค่ะ หนึ่งสองสาม สามสี่ เจ็ดแปดสองสองช้าๆเปลี่ยนข้าง สามสอง สี่สอง นกขมิ้นค่ะ หนึ่งสองสาม สามสี่ เจ็ดแปดสองสอง สามสอง สี่สอง รำไทยค่ะ หนึ่งสองสาม สองสอง สามสอง สี่สอง มวยไทยค่ะย่ำ ห้าหกเจ็ดแปดชก สองสอง ชกบอล สามสอง สี่สอง ฟันศอกหนึ่งสอง สองสอง งัดศอก สามสอง สี่สอง แจวเรือค่ะ หนึ่งสองสาม สามสี่ เจ็ดแปด สามสอง สี่สอง เหวี่ยงแหค่ะ หนึ่งสองสาม สามสี่ เจ็ดแปดสองสอง เปลี่ยนข้าง ดำนาค่ะหนึ่งสองสาม สามสี่ เจ็ดแปด สามสี่ เจ็ดแปด สี่สอง ท้องฟ้าค่ะ หนึ่งสองสาม สามสี่ เจ็ดแปดสองสอง สามสอง สี่สอง ไปท่าที่หนึ่งค่ะสวัสดี หนึ่งสองสามสี่ เจ็ดแปดสองสอง เจ็ดแปดสามสอง เจ็ดแปดสี่สอง หัวไหล่ค่ะ หนึ่งสองสามแปดหนึ่งสอง สองสอง สามสอง สี่สอง บัวตูมบัวบานค่ะหนึ่งสองสาม สามสี่ สองสอง สี่สอง กระทบไม้ค่ะไปเลย สามสี่ เจ็ดแปด สามสอง สี่สอง ลู่ลมค่ะ หนึ่งสองสาม สามสี่ เจ็ดแปด เปลี่ยนข้าง สามสอง สี่สอง นกขมิ้นค่ะไปเลย หนึ่ง สามสี่ เจ็ดแปดสองสอง สามสอง สี่สอง รำไทยค่ะ หนึ่งสองสาม สองสอง สามสอง สี่สอง มวยไทยค่ะย่ำ ห้าหกเจ็ดแปดชก ชกบน สองสอง ฟันศอกสามสอง งัดศอก แจวเรือค่ะ หนึ่งสองสาม สามสี่ กวนยืนตรงๆ สองสองยืนตรงๆ สามสอง สี่สอง เวียงแหค่ะ หนึ่งสองสาม สามสี่ เจ็ดแปด เปลี่ยนข้าง สามสอง สี่สอง ดำนาค่ะหนึ่งสองสาม สามสี่ เจ็ดแปด สามสอง สี่สอง ท้องฟ้าค่ะ หนึ่งสองสาม สามสี่หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า พัก อีกครั้งหนึ่ง ไฟเปิดพอดีเลย พัก